ค่ะ แล้วก็งงงานร้องเพลงเนี่ยค่ะ หยุดร้องไม่ได้เลยแม่ ล่าสุดหนูซื้อไมค์แล้วนะห้ามเลิกจ้างหนูนะคะ
ไม่เท่าไหร่
ซื้อไมค์เลยเล็งไว้อยู่ค่ะยังไม่ได้ไปซื้อเดี๋ยวลงอินสตาแกรมให้ดูเลย เนี่ยเดี๋ยวพี่ได้ดูอีกประมาณหลายเพลงเลยค่ะ
คืองานร้องเพลงเยอะกว่างานอีเวนต์
พูดจริงๆค่ะ เดี๋ยวพี่ได้ฟังอีกหลายเพลงเลยเนี่ยต่อจากเนี้ย
ก็คือล้างหูรอ
เรื่องของเรื่องก็คือจริงจังขนาดกำลังจะลงทุนเป็นหลักแสนนะคะ เพื่อที่จะซื้อไมค์ค่ะ เอาไว้รับงานร้องเพลงโดยเฉพาะเลย งานนี้ปราง กัญญ์ณรัณหรือว่าเลดี้ปรางค่ะ ก็ต้องประกาศผ่านสื่อไปเลยว่า ถ้าลงทุนขนาดนี้แล้วอย่าเลิกจ้างงานร้องเพลงหนูนะคะ เพราะว่าที่ผ่านมาในงานร้องเพลงเยอะมากไม่ว่าจะเป็นคอนเสิร์ตการกุศล การออกอีเวนต์หรือแม้แต่งานเดินแบบค่ะ ที่ท้ายงานเนี่ยเจ้าภาพก็ต้องขอพ่วงหน่อยโชว์ร้องเพลงในงานให้หน่อย จริงจังขนาดไหนค่ะเลดี้ปรางบอกว่านอกจากไมค์แล้ว ตอนนี้ค่ะทำหูฟังแบบ in ears ด้วยแบบที่นักร้องอาชีพทำกันเลย รวมไปถึงการจ้าง Sound Engineer เอาไว้โดยเฉพาะค่ะ ที่สำคัญตอนนี้เธอควักเงินก้อนซื้อลิขสิทธิ์เพลงมาเก็บไว้นะคะ สิบ เพลง เอาไว้ร้องในงานอีเวนต์ค่ะ เป็นเวลา หนึ่ง ปีเต็ม เห็นได้เลยว่าตลาดงานร้องเพลงต้องสู้กันเยอะนะคะ แม้ว่าจะมีชื่อเสียงในฐานะนักแสดงอยู่แล้ว แต่ก็ต้องวางแผนแล้วก็พัฒนาคุณภาพเสมอค่ะ ก่อนหน้านี้เลดี้ปรางก็ได้โชว์ skill ร้องเพลงมานานแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพลงประกอบละครหรือว่าผ่านรายการวาไรตี้ร้องเพลง นี่เป็นฝันที่ไม่กล้าฝันแต่เป็นจริงสมใจค่ะ เพราะอยากจะขึ้นชื่อว่าเป็นศิลปินมานานแล้ว ไม่ธรรมดานะคะ เพราะว่าร้องเพลงดี งานจ้างเยอะไม่พอแต่ถึงขนาดค่ายเพลงดีลเลยค่ะ ขอมาชวนทำเพลงด้วยกันสักหน่อย แต่ถึงอย่างนั้นเจ้าตัวก็ยังบ่นเสียดาย เพราะว่างานช่วงนี้มันเยอะจริงๆนะคะ ก็เลยอาจจะไม่ได้ไปเรียนร้องเพลงจริงจังค่ะ
จริงๆอ่ะคือมันเป็นความฝันอยู่แล้ว แต่ว่าใดๆอ่ะคือเวลาทำอะไรอย่างที่บอกเป็นคนทำอะไรแล้วจริงจังเพราะฉะนั้นมันอาจจะต้องแบบมีการแบบโหค่อนข้างคุยกันซีเรียสนิดนึงแต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่มีเวลาที่จะไปทำตรงนั้นเลยค่ะ
แต่ถ้ามี plan ถ้าเกิดมีโอกาสอยากทำ
ถ้ามีโอกาสมีจังหวะมีช่วงนะก็อยากทำแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันควรจะแบบ มาจากสิ่งที่เราเป็นเป็นความคิดของเราอย่างเช่นแบบอยากได้เพลงประมาณไหนอะไรเงี้ยซึ่งตรงเนี้ยมันต้องใช้เวลาค่อนข้างมากค่ะแต่ตอนนี้ยุ่งมาก <laughs> ปกติท่องแต่บทละครอะตอนนี้ต้องท่องเนื้อเพลงเพราะว่าแต่ละงานที่เราไปเขาก็จะมี request ว่าอยากได้เพลงนี้เพลงนี้ด้วยนะคะไม่ใช่ว่าเราเลือกเลือกเองอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นมันก็เหมือนเราต้องทำการบ้านต้องฟังเพลงต้องร้องให้ถูกคีย์ต้องอะไรอย่างเงี้ยมันก็เหมือนตรงนี้แต่ว่ามันก็คือความสุขด้วย
ตอนนี้มีงานละครอยู่หนึ่งเรื่องนะคะเลดี้ปรางไฟแรง ขอผู้จัดเลยว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยไม่ได้บอกว่าจะขอเป็นนางเอกหรือว่าตัวหลัก ขอร้องเพลงประกอบละครหน่อยค่ะ อินมากนะคะ ส่วนถ้าได้ทำตามฝันจริงๆ ถามว่าจะกระทบกับงานแสดงไหม เจ้าตัวบอกว่าไม่มีปัญหานะคะ เพราะว่า balance งานได้ค่ะ